เรียกได้ว่าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏที่เปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญได้เดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน 2565 โดยในแต่ละปีก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดโควิด -19 จะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลเดินทางมาเพื่อกราบไหว้ขอพร แต่ในช่วงของการระบาดโควิด -19 ทำให้งานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงต้องงดไป แต่ในปีนี้ได้กลับมาเปิดอีกครั้งตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน QQ การแสดงหลักฐานการตรวจหาเชื้อโควิด -19 และฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 2 เข็ม ซึ่งหลังจากเปิดนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงก็มีประชาชนทยอยเดินทางกันมาเป็นบางส่วนแล้ว
การเดินทางมานมัสการในปีนี้นะครับจะแตกต่างจากปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราจึงจำต้องคัดคุณสมบัติของผู้ที่ จะเข้ามาเที่ยวกับนมัสการในรอยพระพุทธบาทนะครับได้แก่1นะครับจะต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาไม่ต่ำกว่า2เข็มนะครับ2ท่านจะต้องมีใบรับรองผลในการตรวจหาเชื้อโควิดและแสดงผลเป็นลบมาแสดงนะครับแล้วก็ข้อที่3ท่านต้องจองผ่านแอปพลิเคชัน QQ นะครับซึ่งการจองเนี่ย ก็ท่านสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาในการจะมาได้นะครับแล้วก็วันที่จะเดินทางมาแล้วก็สถานที่ที่ท่านจะต้อง ไปขึ้นรถนะครับ ท่านสามารถเลือกว่าจะไปขึ้นรถที่คิวรถวัดพลวงหรือคิวรถวัดกระทิงก็ได้ครับ เราคิดว่ามาตรการที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะ สากลแล้วก็รัดกุมอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ มีการควบคุมจำนวน CC ก็คือความจุของนักท่องเที่ยวต่อช่วงเวลานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการ เว้นระยะห่างของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นการดูแลปกป้องพื้นที่ป่าของเราไม่ให้บอบช้ำจนเกินไปจากผลกระทบของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ขณะที่ในปีนี้ผู้ประกอบการรีสอร์ทที่พักต่างก็เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญที่เดินทางมานมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏเช่นกัน อย่างเช่นชบารีสอร์ทรีสอร์ทสไตล์ธรรมชาติในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีและเป็นทางผ่านที่จะเดินทางไปยังอำเภอเขาคิชกูฏ ก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มจำนวนห้องพักและรูปแบบห้องพักให้หลากหลาย และการประดับตกแต่งพื้นที่ถ่ายรูปสำหรับเป็นจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยว โดยคุณสินีพรสวัสดิชัยผู้บริหารชบารีสอร์ทได้เปิดเผยว่า เมื่อทราบข่าวว่าปีนี้จะมีการเปิดเขานมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏ เพื่อต้อนรับผู้แสวงบุญ จึงได้พลิกโฉมรีสอร์ทตั้งแต่โซนห้องพัก ที่เข้มงวดในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด -19 อีกทั้งโซนอาหารที่มีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรองรับลูกค้า หากหิวตอนไหนสามารถเรียกหาอาหารได้ตลอดเวลา นอกจากนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือมุมถ่ายรูปของคาเฟ่ภายในรีสอร์ทที่จัดทำเป็นสะพานสกายวอล์กลูกค้าสามารถเห็นวิวได้ 360 องศา และมีมุมถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นสวนซากุระจากเมืองญี่ปุ่น และโซนเมืองอินเดียโบราณ โดยการปรับรูปแบบรีสอร์ทนี้ ก็เพื่อที่จะหวังดึงนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาจับจ่ายใช้สอย กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดจันทบุรี
ค่ะสำหรับชบารีสอร์ทนะคะเราจะได้เปรียบก็ตรงที่ว่าราคาห้องพักเราเริ่มต้นที่ โซนเต็นท์นะคะ200 250 ต่อหัวนะคะแล้วก็โซนบ้านพักก็มี350 เป็นต้นไปจนถึง 9,000 เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากจะมาเที่ยวหรืออยากจะมาเที่ยวเมืองจันท์อยากจะมา สักการะบูชา เขาคิชกูฏก็สามารถเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถเลือกราคาได้อย่างแบบประทับใจค่ะเพราะว่ามาแล้วแบบ ไม่ชอบราคานี้เราก็ไปราคาอื่นได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยจะมี room boy บริการตลอด 24 ชั่วโมงช่วงนี้นะคะแล้วก็ทำจุดเช็คอินสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่กำลังแบบมาแรงเลยนะคะตอนนี้ เพราะว่าเราอยากจะทำเพื่อ อยากจะเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาสักการะเขาคิชกูฏนะคะก็จะได้มาแวะถ่ายรูปจุดเช็คอินกับสไตล์ญี่ปุ่นโอ้เป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะเพราะว่าเป็นแห่งแรกของจันทบุรีนะคะที่มีจุดเช็คอินสไตล์ญี่ปุ่นนะคะก็ทุกคนก็ไม่ต้องบินตรงไปที่ญี่ปุ่นนะคะเราก็มาถ่ายรูปได้ที่ชบารีสอร์ทค่ะอยากจะชมสวนอยากจะดูไข่ไก่อารมณ์ดีเพราะว่าไข่ไก่ถ้าเขาได้ฟังเพลงแล้วเขาจะอารมณ์ดีแล้วไข่ที่ออกมานี้จะมีประโยชน์มากนะคะปลูกผักออร์แกนิกค่ะคือเราใช้ผักออร์แกนิกเนี่ยไปทำหมูกระทะเราเองคือเราปลูกผักบุ้งผักกาดเดินเที่ยวนะคะบริเวณรอบๆเนี่ยเราสามารถเดินบนสกายวอล์กเนี่ยนะมีสวนทุเรียนให้เดินบนสกายวอล์ก คือคนที่ชอบทุเรียนเนี่ยพออยู่ใกล้ๆทุเรียนเขาจะมีความสุขมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกทุเรียนออกเนี่ยนะคะเราสามารถถ่ายรูปใกล้ๆกับลูกทุเรียนได้เลยนะคะบนสกายวอล์กเรามีจุดเช็คอินสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็มีจุดเช็คอินสไตล์อินเดียนะคะมีชุดอินเดียให้ใส่ฟรีนะคะแล้วก็มีสวนแบบดอกไม้ดอกชบาหลากหลายสายพันธุ์นะคะเพราะว่าเราชื่อชบารีสอร์ทเพราะฉะนั้นคนที่ชอบดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ก็จะชอบที่นี่ค่ะค่ะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะวันที่2กุมภาถึงวันที่2เมษายนนะคะเขาคิชกูฏนะคะได้เปิดปีนี้ได้เป็นโอกาสดีที่ได้มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชาสักการะขอพรกันนะคะหลังจากที่ปิดมา2ปีแล้วปีนี้ก็ได้เปิดนะคะก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะที่พักที่ชบารีสอร์ทของเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเรามีจุดเช็คอิน สวยๆ แล้วก็มีห้องพักหลากหลายสไตล์นะคะ ซึ่งกำลังรีบทำอีกที่หนึ่งก็คือโซนบ้านกังหันลมนะคะ จะมีพูลวิลล่าในตัว แล้วก็มีห้อง 3 ห้องนอนนะคะ พักได้ประมาณ 20กว่าคนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ หน้าขึ้นเขาเนี่ยตรงพอดีเลยนะคะ ที่ว่าทุเรียนเริ่มออกนะคะ ก็จะมีทุเรียนทานกันช่วงนั้นนะคะ เริ่มคือต้นฤดูกาลนะคะ แล้วก็ส่วนในทะเลก็จะมีปลา มีหอย มีกุ้ง มีอาหารทะเลที่แบบว่า สดๆนะคะ พร้อมที่จะบริการนักท่องเที่ยวนะคะ จันทบุรีเรามีครบ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แล้วก็บนเขาก็มีน้ำตกนะคะ ในทะเลก็มีหาดทรายสวยงามนะคะ นักแสวงบุญนะคะ ทุกท่านนะคะ หลังจากมาสักการะบูชาเขาคิชกูฏแล้วเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่วัดเกาะเปิดด้วยนะคะ ตอนนี้สวยงามเลยนะคะ เพราะว่าติดทะเลค่ะ ค่ะ แล้วก็พนักงานเรานะคะ ก็ทุกคนผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว 2 เข็มเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็มีเข็ม 3-4 ตามมาแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อให้สะอาดจริงๆ เราถึงจะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปพักได้ค่ะ
ด้านนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนที่ชบารีสอร์ทแห่งนี้ ส่วนใหญ่ชื่นชอบในบรรยากาศ ทั้งอย่างความสะดวกสบายที่ได้รับ จึงตัดสินใจเดินทางมาพักผ่อนและชมบรรยากาศที่หลากหลายภายในรีสอร์ท พร้อมบอกต่อกับกลุ่มเพื่อนที่ชื่นชอบบรรยากาศการพักผ่อนที่แสนสบาย
เมื่อก่อนหน้านี้นะฮะที่ คือผมมาทำทุเรียน ผมอยากขายทุเรียนกัน แล้วผมก็เลยจะต้องมาดูทุเรียนที่นี่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลย search ดูที่พักกัน ก็ได้ที่พักมาอยู่ประมาณ3ที่ เพราะเราต้องมา3คืน ชบารีสอร์ทคือหนึ่งในนั้น ผมเห็นคนรีวิวเยอะมาก ว่ามันว่าสวยว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากมาสัมผัสด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เกินความคาดหมายฮะ เกินและเกินหนึ่งคือครอบครัวผมใหญ่ มีที่รองรับ สองก็คือการบริการดีมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาดูที่นี่ฮะเพราะว่า ในขณะที่เราจะทำทุเรียนเนี่ย เราต้องขึ้นมาอยู่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นที่นี่ที่เราเลือกที่จะพักอะไรเงี้ย เพราะว่ามันใช้เวลาหลายหลายหลายวันที่เราต้องมาใช่ครับ ที่เนี่ย ได้หลายมุมเลย ได้ทั้งมุมถ่ายรูป ครอบครัว ปาร์ตี้ สวีท มีหมด มีกระโจม มีโดม มีห้อง คาราโอเกะ มีแบบมาเป็นกลุ่มเพื่อนพ้อง ผมก็เลยมองว่าที่เนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกเลย ที่เราแล้วอีกอย่างหนึ่งอะแต่ละห้อง มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเนี่ยตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าเรามีลูกมีเด็กอะไรเงี้ย เด็กชอบเล่นน้ำใช่ เราก็เลยแบบมีจริงเหรอ ในห้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ราคาโคตรงงมาก มันถูกฮะ คืออย่างสมมติห้องที่ผมอยู่เมื่อคืนเนี้ย เกือบ15คน 6,500อาทิตย์ถึงพฤหัส ถ้าเป็น ศุกร์เสาร์จะอยู่ที่ 6,900 ใช่แล้วห้องคู่สวีท2คนเพิ่งจะอยู่ที่ 1,500 เองอ่ะ ใช่แล้วก็ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็อยู่ที่ 1,900 อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบแล้วมันมีสระว่ายน้ำในตัวไง ใช่ผมงงตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ไปเที่ยวที่รีสอร์ทมันจะเป็นสระว่ายน้ำรวม หรือถ้าไม่ก็เป็นบ้านเป็นหลังแต่ที่เนี้ย มันเป็นห้อง และข้างหลังก็คือมีสระว่ายน้ำเราก็เลยแบบ จริงเหรอ เราก็เลยเฮ้ยงั้นเอาที่นี่ก่อนเดี๋ยวดูเพราะว่าเราจะต้องมา survey ดูพื้นที่ในขณะที่เรามาทำทุเรียนเนี่ย เราจะต้องมาอยู่เนี่ย 2-3 เดือนเลยเราก็เลยคิดว่าตรงไหนที่มันสามารถจะรองรับได้และอีกอย่างหนึ่งคือ หมูกระทะมี24ชั่วโมง กับข้าวสั่งได้24ชั่วโมงที่อื่นนะปิดครัว4 ทุ่ม เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือ24ชั่วโมง ผมก็เลยมองว่า มันมีอยู่จริงไหมนะทีแรกแล้วก็แบบ มีจริงๆด้วย ใช่ผมชอบมากที่นี่ถือว่าแบบ รองรับได้ทุกชนชั้นแล้วก็ ราคาเนี่ยมัน คนไม่มีเงินก็สามารถที่จะแบบแชร์แล้วมาเที่ยวได้อะผมเลยมองอย่างนั้นใช่ผมอยากจะบอกว่า ผมการันตีเลยนะว่าที่เนี่ยชบารีสอร์ทจันทบุรีนะอำเภออะไรนะผมลืมแล้วอำเภอเมือง ชบารีสอร์ทที่เนี่ยผมองค์ดำ การันตีฮะว่า เขาไม่ได้มาจ้างผมโฆษณานะผมบอกก่อน ผมพูดในความเป็นจริง ที่เนี่ยรองรับได้แน่นอนที่เนี่ยผมอยากให้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ที่จะต้องถูกเลือกในขณะที่หลายๆท่านมาเที่ยวหรือมาก็เป็นคู่สวีท มีทุกรูปแบบ โดม ห้องคาราโอเกะห้องคือรองรับได้ยัน 30-40 คนอะบางห้องนะแบบห้องใหญ่และมีสระว่ายน้ำในตัวทุกห้องตรงนี้มัน แบบมัน perfect มากชอบมากฮะที่นี่ขอให้เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คเลย ผมการันตีที่นี่แน่นอนพอหนหน้าผมมาอยู่นี่แน่
สำหรับเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏเปิดให้ประชาชนเดินทางกราบไหว้ขอพรได้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน 2565 นักท่องเที่ยวหรือผู้แสวงบุญต้องการที่พักแบบไหน จังหวัดจันทบุรีมีให้เลือกหลากหลายทีเดียวค่ะ